โอเคนะมานี่เลย ไปนู้น ตัวใหญ่ตัวเนี้ย ดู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  โอ้โหดูนู่นโอ้โหดูคลื่นนี่ ดูคลื่นตามมาดิ มาเรื่อยเลย ไปรถไถนามาตกครับวันนี้ โอ้ยไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ปั๊ม อยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวนะ ใหญ่เยอะนะฮะ สามขีดได้ วัดจากเหยื่อแล้วสามขีด มาแล้วนู้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยตึงนะตึงโอ้ย ตึง โดนเร็ว โดนแล้ว โคตรตึง โอ้ยโคตรแดงเลยโคตรใหญ่เยอะโคตรเก่าอะโอเคแยกย้าย